ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาเลย การย้ายปืนไต่เป็ดครับเดี๋ยวเอากันเอาจากกันนี้ครับ อันนี้เตื้ออะไรใกล้นะครับ ย้ายจากกันนี้ไปใช้อีกกันหนึ่ง ตอนนี้กำลังตัดตะเล็ก ตัดเล็กอยู่ครับ ตัดเต็ตัวเดียวก็น่าว่าใจไปกู้ยก ไปใช้กันนู่น โลกาจะควรกาลงตะตูนครับ จบไปในราคาหมื่นกับอ้างนี้ ข้างตลาด <coughs> อาหมื่นคือไม่ต่อรองนะครับเพราะว่าเรา จัดการเรื่องกาเร่กาเร่ไอ้เม็ด แต่ว่าจะก้องรถ เขาเอาบูตาเล็กตาเล็กมาเองเนี่ย เราเพียงแค่จัดเร่ไอ้ คืออยากจะกันนี้ไปได้กันนวลโอ้โห กูได้ชัดเด็ดเลย เล็กตู่ไทยกับเล็กตู่ไทย ลงยกเล่ว่าก็แล้วไหม ยกเลยตายเลยนี่พี่เป็น กันแล้วกันแล้วโอ้โหโอ้
วางก่อนวางก่อนเก็บของก่อน
ก่อนก่อนก่อนเก็บของก่อน กันแล้วพี่เป็นกันแล้ว
อย่างไรได้ต่ำม้วนไหม ตอนนี้ได้ต่ำม้วนนี่แต่ไอ้ติดกินได้
เปลี่ยนจาก สามซีซีสีอร่อย เหมือนกับซีรีส์แปดกดครับ <laughs> ดูจริงตรงหน้าบ้าวดูครับอันนี้ <laughs> เดี๋ยวไปใช้สาเล็กก่อน ไปใช้สาเล็กก่อน เงียบอันนี้ต้องไปทำก่อน เพราะยังยังต้องยับไปหน้าเลย ยังต้องยับไปหน้าเลยเพราะว่ามันยังไม่ได้องค์ท่ามที่ เดี๋ยวบอกว่ายับไปหน้า พอมันยับไปหน้าก็อันนี้มันก็มาถึงนี้พอดีว่าอันนี้นิดนึงแหละก็เดี๋ยวอันนั้นไป
จำได้ ตก หนึ่งยึดตูด
เนี่ยยัง ยังมาไม่เม็ดที่ ต้องพาไปตามติว น้องน้อง น้อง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  <laughs> ไปอูครับไปอู